สวัสดีค่ะพี่น้อง บัวจ้าบัวมื้อนี้สิพามาแกงสายบัวใส่ปลาข้อน้อยกินข้าวจ้า ปลาขอนมากเลย สายบัวมากจ้าพี่น้อง แกงสดน้ำฮ้อนๆก็สิแซ่บดี นี่ค่ะพี่น้องแกงจ้า กับข้าวบ้านๆเนาะค่ะ หวานบักฮุง อู้ตะไคร้ ตำพริกตำหอมใส่
ตำใส่อยู่นี่
ต้มสายบัวใส่ปลาข้อน้อยจ้าแกงสายบัวจ้าพี่น้อง กำลังเดือดปุ๊บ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 
แก๊ส
เดือดแล้วปึ๊บนั่น มาเด้อพี่น้องอย่าพาไปใส่เด้อมาทานกินแกงสายบัวน้ำกันจ้า กับข้าวเที่ยงไปหาปลาขอนมาจ้ะ
มือคักๆเลย
ขอนยาวๆนี่ล่ะ
อาจารย์ก็บ่ได้เอาใส่
ไปกินบ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง เดือดพุดพุดพุดแล้วค่ะพี่น้อง นี่กินออกปลาข้อใหญ่มันแรงมันแห้งกินปลาข้อน้อยละแซ่บค่ะ อ้าวปรุงได้ทีเนี้ย ลูกโดด ผักบ่บาดนี้ ปรุงไป ปรุงแล้วแม่นบ่ ปรุงไป พอแล้ว ใส่ชูรสหรือยัง
คือเพชรใจ
<laughs> เพชรตายบ่เอาเรื่อง <laughs>
<coughs> บ่นัว
เอาชูรสมาใส่
นัวจาง
เอาละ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 
ปลาแดก
มันคือปลาแดก <laughs> โอ้มาเด้อพี่น้อง ใส่บัวหน่อยไปเนาะ
เจ้าป่า
ใส่ผงนัวเข้าไปแค่นี้แหละจบ โอ้ตะไคร้เป็นกอกอเลย <laughs> ปิดตู้ลงไป หอม มาเด้อพี่น้องยันขางเคียงไม่กินข้าวเด้อ ให้กองข้าวมา แซ่บแซ่บ เฮ้อ อู้แซ่บแล้วพี่น้อง
บวชได้ปันเนา
เอา กำลังขอนปลาน่ะนะ เออไปพี่น้องไปกินข้าวน้ำกัน อ้ายแกงปลาข้อหน่อยใส่สายบัวพี่น้อง มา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  แซ่บๆน้ำกันจ้า ปลาข้อหน่อยขอนแล้วพี่น้อง นี่ลูกโดดพร้อม แซ่บหลายแซ่บหลายกับข้าวบ้านๆจ้า ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ว้าว อร่อยอร่อย กำลังหาปลาก่อนมากินข้าวเที่ยงค่ะ แกงปลาใส่สายบัว
ป้า
จังว่า
คอยไปหาอีเมล
ไปเอิญรับไปเอิญเอารถทับมากินพี่ไป
โอ้ยคนนายสองคนนั่นหายหัวไปโทรศัพท์สองคนเหรอ
เอิญไปเอิญไซเอานั่น นี่ปันเหมือนเราอยู่อะ แต่ยังกินแซ่บๆกันบ่อยากเรื่องผู้เฒ่าคือกันเด้ มาค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกัน กินกับย่าสมสองคนเพิ่นมาทันเห็นมา
ไปซีมให้จับเอาซีมเบิ่งอยากเอาไปเฮ็ดกิน
ว่าไปฟัง
แซ่บมอมมอมแซ่บ
บ่เห็นกับคน
อ้ำ
เห็นแต่บักเอิญมันมา
เอาเขาหาแล้วเนี่ย
เอิญเห็นย่าไหม
อ่ะแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แม่บัว
มาเด้อเต้ยมาเด้อเต้ย กินข้าวมันแดงโอ้ยกินหอดบ้านนี่หมอ งานนี่
เฮ็ดจังสีมันบ่เปียงข้าวกับเจ้าก็ได้กับข้าวเหนียวก็ได้
เฮ็ดขมนะ อยู่ในตู้จงไว้ฝาก
เดี๋ยวเขาก็ไปน่ะนะคะพี่น้องแต่บอก
คือน้ำตาลปี๊บก้อน
แซ่บๆน้ำกันจ้า
ข่อย
กินหลายๆคนยังแซ่บนะพี่น้องมัน
สงสัยไปแล้ววะ
ปลาคอใหญ่แล้วปลาเนี่ย
สงสัยไปหาปลา
กระน้ำมาตรงหัวปีเนาะ